ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมา test แผงโปรแกรมของแท้กับของจีนนะครับ ว่าต่างกันตรงไหน เราเริ่มด้วยของแท้นะครับนี่จะมีโลโก้แท้ซัมซุงอันนี้ของจีนนะครับ เรา test เลยนะครับ กด power ปุ๊บนะครับ กด start ให้ดูเอาใหม่นะครับ แป๊บหนึ่ง พอดี pressure มีปัญหา ปุ๊บเนี่ยชั่งผ้าระดับน้ำนะครับ ช่วงนี้มอเตอร์จะชั่งผ้าซ้ายขวาอันนี้นะครับ ถ้าเราน้ำซุปสูงไปเรากดเลือกได้เห็นไหมฮะตัวเลขเวลาจะเปลี่ยนไปเรื่อย นะครับ นี่ครับนี่อันนี้คือตัวแท้นะครับ ทีนี้เรามา test ของเทียมกันนะครับว่าต่างกันตรงไหนนะครับ ครับย้าย pressure นะครับของเทียมนะครับ ครับ power เสียงเวลาเสียงก็ต่างกันแล้วครับ เห็นไหมครับมอเตอร์ชั่งผ้าซ้ายขวาสมมติไป ค้นหาระดับน้ำ ครับขึ้นนะครับ นะเรากดเลือกระดับน้ำ ไม่สามารถเวลาไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ถูกต้องไหมฮะเห็นไหมฮะอันนี้คือของแท้ของเทียม ครับ โอเคนะครับครับผม